มาถึงเพชรบุรีแล้วก็ต้องแวะสวนตาลลุงถนอมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวเพชรบุรีเมืองแห่งตาลโตนดกัน ที่ที่เรามาวันนี้ก็คือ สวนตาลลุงถนอมนั่นเอง ที่นี่เขายังคงใช้วิธีเคี่ยวน้ำตาลโตนดบนเตาฟืนแบบโบราณทำให้มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษทำให้ได้น้ำตาลโตนดรสหวานหอม ที่นี่ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากตาลโตนดนะคะ แล้วก็มีผลไม้ของฝากต่างๆ ให้เราเลือกซื้อกลับไปบ้านด้วย บรรยากาศร่มรื่นสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นตาลสูงใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย แล้วยังมีคาเฟ่เก๋ๆอย่างบ้านไร่ภูหวาน ให้เราได้นั่งพักจิบเครื่องดื่มเย็นๆด้วยนะคะ เมนูที่นี่มีความพิเศษตรงที่นำน้ำตาลโตนดกับลูกตาลสดๆ มาสร้างสรรค์เป็นเครื่องดื่ม signature ที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เราก็ลองสั่งอเมริกาโน่น้ำตาลโตนด เป็นการผสมผสานลงตัวระหว่างความเข้มข้นของกาแฟ กับความหวานละมุนของน้ำตาลโตนดสด แถมยังมีเนื้อลูกตาลนุ่มๆให้เคี้ยวเพลินๆสดชื่นมากเลย และแน่นอนค่ะว่ามาถึงถิ่นแล้วจะพลาดไม่ได้เลยกับขนมตาลของขึ้นชื่อของที่นี่ แป้งนุ่มฟูกลิ่นหอมตาลแท้ๆ อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ
มา
เที่ยวเพชรบุรีต้องอย่าพลาด เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวครบจบในที่เดียวเลย ต้องมากันนะคะ